สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมา ฝากคุณผู้ชมอีก เช่นเคยนะครับ สำหรับแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ งวด ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ ก็เชิญไป รับชมได้เลยครับ ชาวบ้านพบ ต้นมะพร้าวนะครับ มี ลักษณะคล้ายกับพญานาคนะครับ และก็ ใบหน้าคนนะครับโผล่ขึ้นที่กลางลำต้น ต้นมะพร้าวนะครับ บริเวณริมบ่อกุ้งนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับ ตัวเลข ด้านในที่ ผมได้วงกลมให้นะครับ ว่าเห็นเป็นตัวเลขไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เห็นเป็นตัวเลขไหนก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ แบ่งปันเพื่อน ที่รับชมด้วยนะครับ ส่วนคุณทันเห็นเป็นตัวเลข 67 นะครับ ส่วนคุณผู้ชมเห็นแบบไหนก็อย่าลืมนะครับ แบ่งปันโชคแบ่งปัน ลาภกันด้วยนะครับ จะได้มีโชคต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับที่เห็นนะครับที่วงกลมให้ คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็น ลักษณะคล้ายใบหน้าคนนะครับที่ โผล่อยู่ที่กลาง ยอดมะพร้าวนะครับ ที่ ผมได้ให้คุณผู้ชม ทุกท่านได้รับชมไป ก่อนหน้านี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ ใบหน้าของผู้หญิงนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นเพียง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมอย่าง มีสตินะครับ แล้วก็ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับมีโชค ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านนะครับ กับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ครับ และก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลนะครับที่ ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับข้อมูลครับ ขอบคุณครับ